บ สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานนะฮะ วันนี้ฮะก็ยังอยู่ในการอาสาการทำเพื่อคนอื่นนะฮะ ผมเนี่ยชอบมากที่คนเขารักกัน วันนี้ผมจะทำให้คนเขารักกันครับ ด้วยวิธีในแบบฉบับของวัยรุ่นในตำนานครับเราไปดูกันว่าคนจะรักกัน กี่คู่ พี่ครับ พี่คนนู้นเขาชอบพี่ฮะ เห็นไหม เห็นไหมครับ คนนู้นนะพี่เขาฝากมาบอกว่าเขาชอบพี่มากเลยฮะโอเคนะ ไปแล้วนะพี่ สวัสดีฮะ พี่ฮะวันนี้ผม ผมไปบอกให้เขาแล้วนะพี่ว่าพี่ชอบเขาอะเนี่ยเห็นนะ
บ้าเหรอ ตายแล้ว
โอเคพี่ขอให้รักกันพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
พี่ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาเป็นอาสาเป็นพ่อสื่อครับผม ซึ่งพี่คนนี้ฮะ มีหนุ่มมาบอกว่าเขาชอบพี่มากเลยฮะ เขาแอบมองพี่มาหลายวันแล้วตรงนู้นอะ เห็นไหมพี่คนนู้นอะเนี่ยคนเนี้ยเดี๋ยวผมเดินไปบอกพี่เขานะว่าพี่พี่รู้ตัวแล้วนะ พี่ครับ คือ ผมไปบอกให้พี่แล้วนะว่าพี่ชอบพี่คนนู้นน่ะเห็นปะ
ไหนคนไหนฮะ
คนที่มีดอกไม้สามดอกบนหัว
ฮะจริงมันเนี้ย
จริงดิพี่เห็นพี่มองอยู่ผมก็นึกว่าพี่ชอบ
โอ้อะไรวะซีซัวอย่างเงี้ยมันเฮ้ย
อ้าวไม่ อ้าว พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมมีอะไรจะบอกพี่ มีคนมาฝากมาบอกพี่ พี่คนเนี้ยเขาชอบพี่ เนี่ยคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้เขาไม่กล้าบอก อืม เออนี่ผมผมจัดการให้ เขาบอกว่า เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะ ชอบเหมือนกันอุ้ยตายแล้ว เข้าทางเลยนะเนี่ย โอเคขอให้รักกันนะครับสวัสดีครับ พี่เขาเขามีใจพี่ ไม่ว่าจะยังไงนะครับ เป็นคนไทยก็ต้องรักกัน โอเคนะ จบป่ะ เฮ้ยจบเปล่า